สวัสดีค่ะนักเรียนในครั้งนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการสร้าง scene และเฟรมนะคะ scene ก็คือฉากค่ะ ในการนำเสนองานโดยโปรแกรม Flash เนี่ยเราจะแบ่งเนื้อหานะคะออกเป็นฉากค่ะ ในแต่ละฉากก็จะประกอบด้วยเฟรม เริ่มต้นนะคะ ให้นักเรียนตั้งค่าหน้ากระดาษ stage ของเราก่อนนะคะ ตั้งค่าไซส์นะคะ ให้เป็น 1024 กับ 768 ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำรูปภาพมาเป็นพื้นหลังของ stage ค่ะ ไปที่เมนูไฟล์ ไปที่ Import เลือกไปที่ Import to Library นะคะ หลังจากนั้นให้เราเลือกรูปภาพพื้นหลังมาค่ะ เพื่อที่เราจะนำมาทำเป็นพื้นหลังของ stage นะคะหลังจากที่เราเลือกได้แล้วรูปภาพของเราจะไปปรากฏที่หน้าต่าง Library นะคะ ให้เราลากรูปภาพมา หลังจากนั้นไปกำหนดค่าตรง property ตรงค่า y ค่ะ ให้มีขนาดเท่ากับขนาดของ stage นะคะ ก็คือ 1024 กับ 768 แบบนี้นะคะ ใส่ไปแล้วก็จะได้ปรับขนาดพอดีกับ stage ของเราค่ะ ให้เราไปที่เมนู Windows นะคะ เพื่อไปเปิดหน้าต่าง Scene ขึ้นมาค่ะ ไปที่ Windows Other Panel แล้วไปที่ Scene นะคะ เราจะเห็นว่าตอนนี้เรากำลังทำงานอยู่ที่ Scene 1 นะคะ ดับเบิลคลิกเพื่อเปลี่ยนชื่อค่ะ เราจะตั้งชื่อ Scene เป็นชื่อ Scene ว่า M1 นะคะ หลังจากนั้นให้เราไปนำไฟล์เนื้อหาที่เราได้เตรียมไว้แล้วนะคะทำการคลุมดำนะคะ คลิกขวา Copy ข้อความที่เราต้องการนำมาวาง คลิกที่เครื่องมือตัว T นะคะ คลิกลากกำหนดกรอบแบบนี้ค่ะ คลิกขวาเลือกคำสั่ง Paste เพื่อวางลงไปนะคะ แบบนี้เราจะได้กลับไปที่เนื้อหาของเราอีกนะคะ แล้วทำการคลุมดำข้อความที่เราต้องการนำมาวางนะคะ Copy ใช้เครื่องมือตัว T คลิกเมาส์ชี้ค้างลากกำหนดกรอบแบบนี้นะคะ คลิกขวาเลือกคำสั่ง Paste วางลงไป ตอนนี้เราได้เนื้อหาที่เราจะนำมาใส่แล้วนะคะ แล้วก็จัดตำแหน่งของข้อความให้ดี เพราะว่าโปรแกรมแฟลชของเราเนี่ยมันจะตัดข้อความนะคะ เราต้องทำการตรวจดูเนื้อหาให้เรียบร้อยก่อน แบบนี้ นี่คือเราตอนนี้เรากำลังทำงานอยู่ที่เฟรมที่ 1 ของ CM1 นะคะต่อไปเราต้องการเพิ่มเนื้อหาต่อไปใน Scene M1 วิธีการให้เราไปคลิกที่เฟรมที่ 2 ค่ะ เฟรมที่ 2 แบบนี้นะคะ เราคลิกที่ช่องเฟรม เราจะเห็นว่ามันจะมีสีน้ำเงินปรากฏขึ้นมานะคะ คลิกขวาเลือกคำสั่ง insert keyframe การ insert keyframe เนี่ยมันก็คือการ copy frame เดิมค่ะ สังเกตว่าตอนนี้ เรามีทั้งหมด 2 เฟรม เฟรมที่ 1 และเฟรมที่ 2 ซึ่งมีเนื้อหาเหมือนกัน เราจะทำการลบเนื้อหาในเฟรมที่ 2 ทิ้งไปนะคะ แล้วใส่เนื้อหาต่อไป ลงไปแทนนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้เนื้อหาในเฟรมต่อไป ต่อไปถ้าเราจะทำเราต้องทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่า ที่จะ หมดเนื้อหาใน scene ของเรา1 scene นะคะอันนี้เนื้อหาของเราจะหมดที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเพิ่มเฟรมค่ะ เราก็คลิกที่เฟรมที่ 3 คลิกขวา insert keyframe นะคะ เราจะได้เฟรมที่ 3 ลบเนื้อหา ในเฟรมนี้ทิ้งไป เฟรมที่ 3 ทิ้งไปนะคะ นำเนื้อหาใหม่มาใส่แทน เราใส่เนื้อหาใหม่ลงไปนะคะ แบบนี้ เราก็จะได้เนื้อหาใหม่ อย่าลืมตรวจดูข้อความด้วยนะคะ อย่าให้ตัดคำของข้อความ แบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะ หมดเนื้อหาที่เราจะใส่ใน Scene ที่ 1 ค่ะ ต่อไปหากเราต้องการเพิ่ม Scene นะคะ วิธีการเพิ่ม Scene ให้เราคลิกตรงนี้ค่ะ เครื่องหมายบวกตรงหน้าต่างของ Scene นะคะ มันจะเขียนว่า add scene คลิกเครื่องหมายบวก ตอนนี้เรากำลังทำงานอยู่ที่ Scene ที่ 2 นะคะ วิธีการเปลี่ยนชื่อ Scene เราก็ไปที่ Scene 2แล้วเราก็ตั้งชื่อ Scene เราอาจจะตั้งเป็น M2 ใส่รูปภาพเหมือนเดิมที่เป็นพื้นหลังไปที่ไฟล์ import import to library เราจะได้ไปเลือกรูปภาพมาที่เราจะใส่เป็นพื้นหลังนะคะ เราจะเลือกรูปเดิมหรือจะเลือกรูปใหม่ก็ได้นะคะ พอได้รูปวาง เปลี่ยนตรง property แบบนี้ ได้นะคะ ตอนนี้เรามี Scene M1 แล้วเรามี Scene M2 นะคะ ในครั้งหน้านะคะ เราจะมาเรียนการ ใส่ปุ่มนะคะ และพร้อมทั้งใส่ Action Script เพื่อเชื่อมโยงเนื้อหาของ Scene กันค่ะ